วัดระดับเสียง ถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวมาวัดระดับเสียงดู เห็นไหม 70.7 เป็นรถโตโยต้า3ห่วงนะครับ ติดเข้าไปแล้วมันจะเสียงมันจะเท่าเดิมหรือเปล่า 69.5 เสียงเบาลงนิดนึง อยากดูค่า cca ไหม ติดเข้าไป10ตัว เดี๋ยวค่า cca ไปดับเครื่องยนต์ก่อน ถือไว้ เอาตั้ง 500แหละ มิลลิโอห์ม 2.43 5 มิลลิโอห์ม 2.43 ค่า cca 1,285 แบตลูกนิดเดียว แบต ส่วนมากจะไม่เกิน 700-800 ค่า cca ถ้ามาจากโรงงาน ตอนนี้วัดได้ 1,285 เดี๋ยว ลองถอดตัวนี้ เดี๋ยวมาวัดอีกที ถ้ามิลลิโอห์ม รถจะวิ่งดีหรือไม่ดี ให้ดูค่ามิลลิโอห์มยิ่งค่ามิลลิโอห์มน้อยรถยิ่งวิ่งดี แต่ถ้าค่ามิลลิโอห์มสูงๆรถจะอืด ถ้ามิลลิโอห์มอยู่ที่1หรือ2รถจะวิ่งดี ดีมาก แต่ถ้า2 3 4ก็จะอืดขึ้นมานิดนึง2 3 4 5แต่ถ้า6 7 8 9ไป ขึ้นไปเรื่อยๆโคตรอืด ลองเอาไปวิ่งดูถ้าไม่เชื่อ ลองเอาไปวัดวิ่งดู สิ่งที่จะช่วยได้คือตัวนี้ ช่วยลดค่า cca ได้ พอถอดออกค่า cca ค่ามิลลิโอห์มเพิ่มเป็น 5.38 ส่วนค่า cca ลดลงมาเหลือ 585 558.5 เห็นไหม 558.5 เอาดูให้ชัดเนี่ย จากพันกว่าตอนนี้เหลือ 558.5 ก็ตามค่า cca ของแบตเตอรี่ตัวนี้ที่เหลือ ก็ใช้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วใช่ไหม นั่นแหละ